สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะหรือว่าอาจารย์ใหญ่นะวันนี้จะมาสาธิตวิธีการตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลยลูกค้าอยากได้ทรงอะไรครับ
ตรงกลางอะไร
อะไรนะ
ตรง ตรงกลางอะ
รองทรงกลาง
ครับรองตรงกลาง
ได้ยินแต่ทรงกลางทรงกลาง <laughs> เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดผมนะง่ายๆดูเนี่ยผมไม่มีทรงใช่ไหมเนี่ย ไม่มีทรงเห็นไหมผมผู้ใหญ่ เนี่ย ผมก็แสกข้างไหนเนี่ยเขาแสกข้างซ้ายนะ เขาเรียกว่า side part ก็ได้เนี่ย แสกข้างซ้ายเนี่ยนะ
มันคิดว่าตรงผมมีรายละเอียดเยอะเลย
เยอะครับเยอะกว่าพรรคการเมืองอีก
<laughs>
อย่าลืมไปเลือกตั้งนะเดี๋ยวก็จะยุบสภาแล้วเนี่ย นะผมพร้อมยุบสภานะนายกพูดเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยแต่พรรคการเมืองพร้อมหรือเปล่าฝ่ายค้านนะพร้อมไหม เอาก็เขามีข่าวให้เราตามเราก็ต้องตามในข่าวอ่ะ หรือไปตามข่าวอะไรดี <laughs> นะไม่มีทรง ทีเนี้ยเราแสกข้างไว้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วก็หาผ้ามาพันคอ ผ้าพันคอเนี่ยนะตัดผมชายง่ายๆไม่ต้องไปใช้พงใช้ผ้ามันเปลืองที่จะซัก กระดาษพันคอเนี่ยใช้แล้วทิ้ง ใช้ดีก็ ออกต่อซื้อต่อ เอามาใกล้มาดูใกล้มาดูวิธีพันพันคอเนี่ย นะไม่ต้องไปยืดเยอะนะดึงมานิดนึง รัดให้แน่นนะครับ ได้สิครับอยู่บนหัวไงลูกค้าเงยเงยหน้าขึ้นมา ไม่ได้เยอะไม่ได้สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างเรือนหรอกนี่นี่โล่โล่เงินผมอยู่นี่ เนี่ยเงยหน้าขึ้นบนหัวก็เจอแล้วโล่เงิน เอามาดูต่อมาดูต่อ เดี๋ยวค่อยคุยกันครับลูกค้าผมขอสอนตัดผมก่อนนะนั่งใจเย็นก่อน รัดให้แน่นไว้นะครับ แล้วก็ คลุมผ้า คลุมผ้าเนี่ยคลุม มีวิธีการคลุมผ้าหลายวิธี ถ้าอยากจะสอนวิธีง่ายๆวิธีง่ายๆคลุมผ้าเนี่ยง่ายๆคลุมอย่างนี้ก็ได้ ง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับ กระดาษ บีบให้มันแน่นมันรัดคอไว้ แล้วก็ล็อกนะ แน่นคอไหมครับลูกค้า หายใจออกไหม
หายใจได้เหรอ
โอเค
ยังก็เมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลย
ยัง กลัวอะไรครับกลัวอะไร
ก็หายใจไม่ออก
อ่าดีก็หายใจให้เต็มที่ซะ นะครับ ทีนี้หลังจากเรา คลุมผ้าแล้วใช่ไหม ก่อนที่จะตัดผมก็หยอดน้ำมันนะครับด้วย สปริตบนใบมีดนะหนึ่งหยดสองหยดสามหยดนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิแล้วก็ทำให้การตัดผมมัน smooth ราบรื่นนะ ลดความร้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะบอกวิธีการตัดผมนะว่าตัด จากจุดไหนไปจุดไหนนะ มาดูว่า บริเวณจุดที่จะตัดเนี่ย ที่เราจะขึ้นทรงอยู่ประมาณ ขมับขมับอยู่นี่นะขมับอยู่นี่ นะครับ เราจะขึ้นทรงก็ได้เนี่ยเราเอาหวี บิดออกมาตัด ขึ้นทรงก่อน ตักแล้วบิดหวีออกมานะ แล้วอย่าอย่าจะตรงนะเดี๋ยว มันจะสูงเกินไปเนี่ยนะครับเห็นไหม เราขึ้นกรอบทรงให้ได้ก่อนนะ แล้วก็นอนหวีแล้วก็สไลด์ ขึ้นด้วยหวีนะครับผมจะขึ้นให้ดูง่ายๆ นะครับด้านหลังนะครับ พับหูลงนะ หวีตัดขึ้นไปแล้วก็ตัดจวดเลย ครับ บิดออก เห็นกรอบทรงไหมเนี่ย ตัดขึ้นไป หนึ่งหน้าหวี ตุยกลางระดับกลางมือหูนะตัดขึ้นมาแล้วก็บิด จวดเลย แล้วหากรอบทรงก่อนนะไอ้ตรงเนี้ยตีนผมในทอยเนี่ยเอาไว้ทีหลังนะ เราเดี๋ยวใช้รองฟันช่วยแป๊บเดียว เราขึ้นกรอบทรงมันได้ก่อนด้วยหวีเนี่ยนะ หานายแบบหรือว่าหาลูกค้าตัดรองทรงกลางก็หายากนะทุกวันนี้ ส่วนมากจะไปทางทรงพวกวัยรุ่นไปหมดแล้วไปพวกทรง mullet มูฟ wolf cut พวกเนี้ย pompadour side part พวกเนี้ย แต่ทรงรองทรงกลางอ่ะเป็นทุกคนต้องตัดนะ โดยเฉพาะลูกค้าหรือว่าช่างก็ต้องตัดได้ ลูกค้าก็ต้องเคยตัดนะ จวดก่อน มันดำนี่อย่างเงี้ย บิดแล้วตัด ตัด ให้อยู่ระดับกลางนะ จวด ตัดบิดออกมา
มันไม่มีเสียงเลย
เห็นไหมเนี่ย มันดำเลย
ก็มาคุย
ข้างบนมันโดดเด่นปาดออกจวด จวด มาดู
มันที่อันไหนข้างบนเหรอ
ไถจากข้างหลังไปข้างหน้าได้เลย
ตัวเหรอ
นะ ภาพหูลงไถไปเลย ไถไปเลย หรือจะไถจากบนลงล่างก็ได้
เดี๋ยวฟังขึ้นใหม่
ไถบนลงล่าง
อ๋อเหรอ
ตัดขึ้นมาเห็นไหมกรอบทรงนี้ จวดเลย ตัดขึ้นมาแล้วก็จวดเลย จวด จวด นะ
เออไม่ว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วจะย้าย เออต้องรู้ต้องอย่างนั้น ถามช่างตรงที่ว่าถ้าเราเนี่ยเราเรามีคนเชี่ยวต่อนะ
เห็นไหม แล้วก็ แอบดู ความสูงได้ไหม เราขึ้นกรอบทรงด้วยหวี ด้วยหวีซะก่อนนะ แล้วก็เราก็แอบดูซ้ายขวานะความสูงเท่ากันไหมครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้สาเหตุแล้วก็เดี๋ยว
เสร็จแล้วใช่ไหมเราจะทำยังไงเราจะใช้รองฟันแค่สองเบอร์นะครับในการตัดผม
แล้วแล้วมันจะทำให้มันตัดนี้ไอ้ตัวเครื่องเครื่องที่จะเอาไปซ่อมก็ไม่มีปัญหาเลย
ให้มันง่ายๆกว่านี้อีกนะครับ ใช้รองฟันสองเบอร์นะ ใช้รองฟันเบอร์หนึ่ง
แล้วก็เปลี่ยนสองอย่าง
เบอร์หนึ่ง ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะ ไถ
ก็ดึงปลั๊กออกไปเลยแล้วกัน
เนี่ยง่ายๆเบอร์หนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ไปใหม่
เบอร์หนึ่ง เลี้ยวซ้ายตวัดตรงๆเลี้ยวขวานิดเดียว พับหู ไปข้างหน้าแล้วก็ยกมุมด้านซ้ายขึ้น ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านขวานะครับเบอร์หนึ่งนะ เนี่ย ตวัดขึ้นไปเลยนะครับตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้นไปเลย ดู ตวัดขึ้นไปเลย เนี่ย เลี้ยวขวา ตวัดแล้วก็เลี้ยวซ้าย นะ แค่นี้ ถ้าเราต้องการที่จะ การขอบสวยๆนะครับไม่ต้องไป ใช้ ศูนย์จุดห้า นะ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันเกรียนๆไปเลย ศูนย์จุดห้า กระหน่ำลงไปเนี่ยบริเวณหน้าจอหลังจอเนี่ย ให้มันสั้นๆเพราะว่าผู้ใหญ่ เขาก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน หกสิบเจ็ดสิบนี่สวเน้นอยู่บ้าน ท้ายทอยตวัดขึ้น ตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้นไปเลย ตวัดขึ้นไปเห็นไหม มันก็จะเป็น soft ลักษณะแบบ soft fade มันจะเกรียนกับไม่เกรียนมันจะนวลกับไม่นวลนะมันคือกึ่งกึ่ง นะ ก็ชื่อชื่อรองทรงกลางครับทุยกลาง มาตรฐานนะ เรียกสั้นๆว่ารองทรงกลางทุยกลางก็ได้ นะ เขาลองฟันออกแล้วก็ตวัดขึ้นบริเวณ ฟันขอบไปเลยเนี่ย พับหูไปข้างหน้า ใช้มุมด้านขวาตัดไปเลยเนี่ย ที่เกินกรอบทรงตัดไป ไม่ต้องมาตีทรงตีเส้นแล้วเนี่ยตัดให้มันสะอาดก็พอ ให้มันสั้น นะประมาณนี้พอ ง่ายๆ วิธีตัดรองทรงกลางวิธีนี้ง่ายที่สุดนะ เอาไปพัฒนาฝีมือกันได้ ก้อนกัน แค่ตัวใหญ่กันยังได้นะ มามาดูว่า ตัวไหนที่ต้องเก็บรายละเอียดพวกขอบผมขอบทรงพวกนี้ นะ ตัดสีม่วงก่อน มาดูวิธีการตัดผมนะครับส่วนด้านหน้านะสำหรับ การซอยผมส่วนบนหลังจากเราขึ้นไม่ว่าจะเป็นรองทรงต่ำกลางสูงแล้วนะ นะครับผมผู้ใหญ่ ลากลงมาตัดเลยนะครับตัดประมาณนี้ นะครับกลางหน้าผากเลย ตัดกลางหน้าผากประมาณนี้ นะประมาณนี้เลย สำหรับอยู่บ้านนะ นะครับ ตัดเลย ประมาณนี้นะครับ ครับ เห็นไหม คิ้วนี่ให้ซอยออกไปเลยไหมครับคิ้วนี่ ลูกค้า
อืม
คิ้วนี่ซอยไหมเดี๋ยวจะเก็บไว้
เก็บไว้
จะเก็บไว้ทำไม
ฮะ
จะเก็บไว้ทำไมมันยาวแล้ว
อ๋อ
ซอยหน่อยไหม
ซอยเดี๋ยวบางลงใช่ไหม
ใช่บางลงแล้วสั้นลง เอาไหม โอเค ชวนลูกค้านะ ถ้าไม่ชวนเราไม่ได้ตัด ไม่ต้องขยับคิ้วนะ นะซอยคิ้วบริบริการเสริมนะ อยู่ในช่วงโปรโมชั่นเป็นเป็นแบบ คืนกำไรลูกค้า นะ หวีลงมาเลย ตัด ซอยคิ้ว ร้านอื่นไม่มีแต่ร้านเรามีอ่ะ นะเขาอยากจะซอยคิ้วครั้งใด เขาจะต้องนึกถึงเราไง นะ เสร็จแล้วใช่ไหม ยกผมขึ้นนะ ยกผมขึ้น ตัดเลยแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ วางเสือให้มันเหลือประมาณสี่นิ้วอ่ะ นะ เราจะไปตัดให้มันเหลืออยู่สามนิ้ว สองนิ้วหนึ่งนิ้วนะครับก็ไปตกลงคุยกับลูกค้านะ อันเนี้ยตัดแค่นี้ ง่ายๆ เนี่ย หมุนมา หมุนมาตัดผมบางก็มีน้อยก็ตัดน้อย ผมมีเยอะก็ตัดเยอะ นะ ตัด เลยสามนิ้วตัดทิ้ง แถวหนึ่งแถวสอง แถวสาม เช็ค เราเช็คเช็ค มันบางผมลูกค้าบางก็ไม่ต้องไปตัดมัน ไม่งดการใช้ฟันปลานะ นะ แค่นี้ก็พอเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ตัดพอ แค่นี้เอง ข้างหน้าก็แปรง ปัดหน้า เอฟ ซี ก็แซวเหลือเกิน ให้โฟกัสเรื่องการเรียนการสอนก็มาโฟกัสแต่เรื่องไม่ตัดผมไม่ปัดกวาดเศษผมข้างหน้านี่แหละ อย่าไปหลงประเด็นนี่ สอนตัดผมเนี่ย ครับ ว่าวิธีการตัดอะ เทคนิคการตัดผมส่วนบนตัดยังไงให้โฟกัสไปตรงนี้นะ นะครับ ก็ตัดแค่นี้แหละเสร็จแล้ว ด้านหลังครับลูกค้า หล่อขึ้นไหม
อืมเดี๋ยว โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่า อย่าชมเยอะอย่าชมเยอะมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ก็มันดีดีขึ้นเยอะจริงๆเลย
อะไรนะ
แล้วแป๊บเดียวเองโอ้โหได้ส่ง
ได้ส่งกันแป๊บเดียวเองใช้เวลากี่นาทีช่างโอ้
เออ
สิบสี่นาที เห็นไหมสิบสี่นาทีก็ได้ส่งแล้ว
เออ
ตัดแค่นี้ไปตัดอะไรเยอะแยะผมมีแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวจะจัดทรงใส่คอมเมด ให้ลูกค้าหน่อย
เออเข้าท่าไว้ตรงนี้
ไม่ต้องไปถามลูกค้าหรอกว่าใส่ไม่ใส่จัดทรงให้เลย นะ barber เอาลูกค้าไปโกนหนวดโกนเครากันขอบซาลอนเอาลูกค้าไปสระผมและเซ็ตผมงดโกนหนวดโกนเครา แยกให้ออกนะว่าซาลอนกับ barber มันมันต่างกันยังไง ใส่ pomade นะจัดทรงนะ เนี่ย แค่นี้ก็เป็นทรงแล้ว
อืม
นะ รอแล้ว
เกมอันนี้ดีมากเลย
ไปนะครับ
อันนี้ดีมากเลยเกมอันนี้
ดีครับดีดี เห็นไหมแค่นี้อยากให้แข็งก็ฉีดสเปรย์ฝากกดไลค์กดแชร์นะชมแล้ว อย่าชมเฉยๆช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วย อยากจะดูคลิปวิดีโอเต็ม ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คลุมผ้า ยันซอยผมอ่ะไปดูในช่อง YouTube กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งพิมพ์คำว่าสอนตัดผมฟรีโลโก้สีแดงก็ขึ้นมาเหมือนกัน สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วยอยากจะมาเรียนก็ต้องมีค่าเล่าเรียนมีค่าวิชาให้อาจารย์ใหญ่ด้วย
มือเยี่ยมมากเลย
ใช้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้โอ้โหสุดยอด
อยากกินอะไร
อยาก <laughs> กินน้ำอย่างเดียว
อยากกินได้เดียว ก็บอกบอกให้ ลูกศิษย์ลูกหาช่างใหญ่พัฒนาฝีมือยังไงบ้าง
เออ
พูดเลยถึงจะพูดเลยก็พูด
ฝีมือใช้ได้แล้วไม่ต้อง ให้ทุกให้ลูกศิษย์ทุกคนอะดูทำตามแล้วกัน
ครับ
เออขอให้ทำให้ได้เหมือนอาจารย์ก็พอแล้ว
แต่มาให้ให้เก่งกว่าอาจารย์นะให้ตัดให้สวยกว่านะ
เออตัดได้เก่งกว่าอาจารย์ก็ยิ่งดี
อ่าดี
เออคน
จะได้มีลูกค้าเยอะๆใช่ไหม
เออคนรุ่นหลังจะได้พัฒนาไปเรื่อย
ครับ
ครับ
ก็ขอบพระคุณมากครับขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ครับ
เดินเหินก็ขอให้เดินแบบคล่องแคล่วว่องไว มีคนถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
แปดสิบสอง
อยู่ได้เป็นร้อย ไหวไหมร้อยหนึ่ง
ไม่น่าจะไหว
ไหวดิต้องไหวอย่าให้อ้วนก็พอ ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย